โอเคนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ นะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายงานก่อนส่งเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น power amp ลวดเลยนะครับ คลิปนี้ นะครับ ก็จะมีรุ่น สี่พัน วัตต์นะครับ หรือว่า สี่พัน เอส นะครับ ตัวนี้ ชุดนี้เป็นของลูกค้าสั่งทำพิเศษแล้วก็ลูกค้าขาประจำนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สามพัน วัตต์นะครับ นะครับ เป็นรุ่น สามพัน วัตต์นะ เป็นหน้า วี ไอ พี สีขาวทั้งหมดเลยนะครับ เป็น full bridge ทั้งคู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ bridge ตัวนี้ก็ bridge นะครับ ลูกค้า เน้นขับเบสนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ นะครับ ชุดนี้เป็นของลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่ได้ แจ้งราคานะนะครับ เพราะว่าเป็นงานลูกค้าสั่งทำนะครับ เป็นสเปคลูกค้าสั่งทำพิเศษ แล้วก็ลูกค้าเอาไปขายต่อนะครับ สามพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ สี่พัน วัตต์นะครับ นะครับ เป็นงานของลูกค้าเจ้าใหญ่ทางกัมพูชานะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้ใจใช้บริการนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะครับกำลังเล็งหา power หรือว่า พวกปีคอร์สพวกอะไรต่างๆนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็ งานก็ยังรับเรื่อยๆนะครับ ยังไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ นะครับ อันนี้จะพาดูด้านหลังนะครับ ก็ เหมือนเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับ พวก สายปลั๊กสายอะไรเราก็จับอย่างดีให้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ผมทำขายทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่าลูกค้าจะพิเศษ บางจุดนะครับ ก็อย่างว่านะครับ อันนี้เป็นสเปคลูกค้าสั่งทำนะครับ ก็เขาก็สั่งตามสเปคที่เขาต้องการนะครับ ส่วนผมก็มีหน้าที่ทำนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนผมก็ทำให้แบบนั้นเลยนะครับ งานก็เรื่อยๆนะครับ รับเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็รอไม่นานแล้วนะครับ ถ้าเป็นงาน power ก็อย่างน้อยก็ เจ็ดวันนะครับ เจ็ดถึงสิบ วันได้ของนะครับ ถ้าเป็นพวกปีก็บางอย่างก็มีของเลย บางอย่างก็ สามถึงห้า วันนะครับ ได้ส่งนะครับ หรือว่าได้ของนะครับ อันนี้ก็ ลูกค้าต้องติดต่อมาสอบถามดูนะครับ ว่า รุ่นไหนมีในสต็อกบ้างนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณครับ